Toyota Camry สามจุดห้าQ top สุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปี สองพันแปด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Full Option เลยค่ะ เป็นรถที่หายากมาก ๆ เลยค่ะ เครื่องแรงสุด ๆ มูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า มี memory สอง จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ Central Lock Push Start Airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็น จอ Android ลายไม้รอบคันเลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ คันนี้ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีม่านข้าง ม่านไฟฟ้าหลังด้วยค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้า มีแอร์ตอนหลัง แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้าที่สามารถปรับได้จากตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้อีกต่างหากค่ะ ออปชั่นเต็มเลยค่ะคันนี้ สภาพดีมากๆ มาทดลองขับดูได้นะคะ แล้วจะติดใจค่ะ ขับดีจริงๆค่ะ เครื่องยนต์ สามพันห้าร้อย เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ